โอ๊ยตายแล้ว ผู้บ่าวมาเคาะประตูดังป๊อกป๊อกป๊อกบอกว่าอย่าเคาะเสียงมันดัง ตายแล้วค่ะเราจะต้องตัดการแต่งตัวของฉันนะคะ โกนหนวดก่อนเลยค่ะ สรุปว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทยวะเนี่ย <laughs> อย่าบูลลี่ตัวเองสิ อย่างแรกเลยนะคะบำรุงก่อนเลยค่ะนี่เลยเรียบร้อยหน้าขาวผ่องเหมือนสาวจีนนะคะ ต่อไปตบแป้งสักหน่อย ติ๊บเติบเติบนี่หน้าเนียนผ่องค่ะ หุ่นคือแบบอ้วนเฟะมากเลยค่ะนี่เลย เพิ่มหุ่นให้ผอมเพรียวเหมือนตัวเอสนะคะ ตัดชุดใหม่แม่มเลยเน่เป็นไง ไม่ซักค่ะใส่แล้วทิ้งเลย แล้วก็ใส่ถุงเท้าสีขาวนะคะนี่เลย feel ผู้หญิงบริสุทธิ์นะคะ ถุงเท้าสีฟ้าเอ้ยสีขาวสีไม่ใช่สีฟ้า เออ ผู้บ่าวค่ะฉันมาแล้วค่ะ โอ้เขาซื้อดอกไม้ให้ฉันช่อใหญ่ด้วย อิจฉาสิเป็นไง โอ้ยจะปีใหม่อยู่แล้ว สันดานยังเหมือนเดิม โอ้ยห้องรกห้องสกปรกไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ ใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ ตัวเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะ ใส่ถุงมือด้วยเออเลิศเลิศค่ะ งานช้างเลยนะคะเนี่ย เก็บขวดก่อนค่ะ โอ้ my god มีทั้งขวดอะไรต่อมีอะไรนะคะ โอ้ my god เลยเอาน้ำยามาฉีดพื้นก่อนเอาฉีดชึบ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 ฉีดไปเลยค่ะ ถูพื้นด้วยตัวเองค่ะ ไม่จ้างหรอกนะคะ แม่บ้านน่ะเพราะไม่มีตังค์จ้างค่ะ ชีวิตจัดแต่งผ้าม่านให้ดีก่อนนะคะ เออ ต่อไปนะคะฝาดเมล็ดทานตะวันก่อนเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บฉันไม่ได้กินนะคะพอดีว่าฉันเอามาป้อนนกนะคะ โอเค ฉันไม่ได้สตรอเบอรี่อย่างใดเรามาเช็ดกระจกหน้าต่างนะคะ เออ พอดีว่าฉันขี้แตกพุ่งกระฉูดไปหน่อยนะคะ ขี้มันกระจายไปถึงหน้าต่างเลยฉันขอโทษทีนะคะโอ้เหม็นเหม็นมากเลยอ่ะโอเคเช็ดเรียบร้อยนะคะล้างจงล้างจานก่อนค่ะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนี่กลัวน้ำนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็สะอาดแล้วค่ะต่อไปนะคะ เก็บขวดวางให้เรียบร้อย นี่ เหมาะสมกับการเป็นกุลสตรีมีครรภ์มากเลยค่ะโอเค วางเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะต้องมาปรับป้ายตรงนี้ก่อนเปิ๊บอ่าพลิกคำว่าอะไรก็ไม่รู้ มันจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ เออ เห็นเขาเขียนไว้อย่างนี้นะ นี่เลยค่ะ ปั่นยาแก้แมงมุมนะคะ แมงมุมพวกนี้ ฉันบอกว่าให้หยุดทำหยักใยได้แล้วนะคะ มันล็อกเราจะมาเออโทรเรียกพี่ช่างนะคะ พี่ช่างคะมาแบบว่าทำให้น้ำบ้านหนูหยุดไหลหน่อย <laughs> โอเค เรียบร้อยค่ะ อันนี้อันนี้อันหนึ่งพริกไทยดำนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สะอาดหมดเอี่ยมเอี่ยมอ่องนะคะเลิศเลย ปีใหม่แล้ว happy ช่วยให้สาวๆมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ เฮ้ยทำไมทำไมทำไมผลักกันแบบนั้นล่ะโอ้สงสารน้องจริงๆ เราจะต้องเอาบัตรให้ใครใบอันนี้นะคะ โอเค ให้ครอบครัวที่ดีเช่นฉันนะคะ โอ้ my god นี่คือการแบ่งแยกแล้วเนี่ย คนรวยกับคนจนนะคะอะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเฮ้ยอ้าวโดนไอ้นี่แกล้งอ้าวไปผลักน้องมันทำไมล่ะน้องมันร้องไห้เลยนะ โอ้ตายแล้วขี้โกงจังวะเนี่ย โตขนาดนี้ยังไปโกงเด็กอีกตายเอาเงินไปหนูเออ มีความสุขนะคะ เอาวันนี้วันเกิดหนูหรอโอเค Happy birthday to you to me นะคะ นี่เลยอ่า ตอนนี้ฉันกำลังเรียนเปียโนอยู่ค่ะ นี่เลย ผู้บ่าวจะต้องชอบฉันนะคะ เพราะฉันอ้าวเราไปเตะถังน้ำใส่น้องคนนี้อีก โอ้โห หน้าตาดีมีฐานะแต่นิสัยซามแบบนี้ไม่ไหวอ้าวตายแล้วพ่อแม่ล้มละลายนะคะเอ้ยนั่งร้องไห้เป็นยังไงล่ะตอนมีเงินนะคะชอบแกล้งชาวบ้านเขาโอเคอ่ะพ่อแม่ทิ้งไปเลยหรอก พ่อแม่ทิ้งเลยหรอโอเคเราต้องเอากระเป๋าให้น้องคนนี้นะคะน้องคนนี้น่าสงสารมากเลยเอาหัวใจให้เขานะคะแม่ไม่มีตังค์แม่มีแต่หัวใจให้หนูนะลูกตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวนะลูกนะตอนนี้ฉันกำลังเป็นภารโรงนะคะกำลังถูโรงเรียนอยู่อุ๊ยเดี๋ยวก่อนมีคนผีเป็ดที่ไหนเอาจดหมายมาให้ฉันฉันไม่เอาหรอกค่ะมือก็ยาวๆเธอไม่ใช่คนใช่ไหมไม่นะคะฉันกำลังเอ่ออยู่ในวัยกำลังโตนะคะนี่เลยหนูเรียนจบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทแล้วนะคะเลิศเลิศค่ะแต่พ่อแม่ยังไม่มีความสุขนะคะหนูต้องหาสามีค่ะนี่เลยนี่มันไอคนที่มันยื่นมือมาเอาจดหมายรักให้เรานี่ว่าตายแล้วเขากำลังจะขอฉันแต่งงานแล้วก็เนี่ยลูกเขยที่ดีดีจริงป่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนมันเอาเงินมาให้แม่ยายฉันด้วยอ่ะตายแล้วนี่มันคือกับดักอะไรหรือเปล่าอ้าวยังไม่ทันไรใส่เสื้อผ้าแต่งงานแล้วหรอฉันยังไม่พร้อมที่จะมีสามีเลยฉันเพิ่งจะเรียนจบนะคะโอเคอ่าตอนนี้พ่อแม่ของเรานะคะแต่งตัวมีภูมิฐานมากขึ้นเลิศเลยค่ะผู้ชายคนนี้นะคะนี่แหละนี่แหละนี่แหละผู้ชายที่ฉันใฝ่ฝันถือบ้านใหม่แม่งเลยเน่ มันจะมีความฝันแบบนี้จริงๆไหมว่าที่แบบ เออนี่ไงอู้ผู้ชายแต่งตัวใหม่แล้วคือแบบหล่อขึ้นเลยอะ feel ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวร้ายแล้วว่าเมื่อกี้ยังเหมือนตัวร้ายอยู่นะคะเอาปลากระพงปลากระพงทำอะไรกินเหรอให้ใครอ๋อให้ให้น้องคนนี้นะคะ มีคนร้องไห้อูเวอูเว นาวแล้วมาด่าฉันทำไม นี่ทำไมแกถึงได้ผู้ชายคนนี้ล่ะทำไมไม่ไม่เป็นฉันดูสิฉันจะต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟทำไมกันนะแกตอนมีนะมันหน้ามันโหนกไงเออ โอ้ตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยแผ่นดินไหวทีเดียวสะพานพังกันเลยนะครับผมวันนี้นะคะเราจะมาสร้างสะพานกันเลยอ่าทำแบบนี้ก่อนนะคะสะพานทรงสมอหรอเห็นเขาเขียนอยู่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะต้องเอาลวดเหล็กนะคะอ่าเปิบสถาปนิกท่านหนึ่งเออเลิศค่ะต่อไปนะฮะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราจะต้องใช้ไม้นะคะเปิบทับไปเลย feel เรือนะคะเออคล้ายๆเรือเลยค่ะต่อไปนะครับผมใช้คอนกรีตนะคะเออใครรู้สึกว่าหน้าเหมือนคอนกรีตก็มาเล่นเกมนี้กันได้เด้อโอเคเปิ๊บไปเรียบร้อยค่ะอ่าต่อไปนะเคลือบผิวค่ะเคลือบผิวเออจากผิวเขียวๆกลายเป็นผิวขาวๆนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอาผิดแป๊บหนึ่งเอาใหม่ค่ะอ่าเอาใหม่นะคะเมื่อกี้พี่ข้ามขั้นตอนค่ะพี่จะต้องทำการเชื่อมก่อนเลยเชื่อม ไวไฟ เชื่อมจิตเชื่อมใจนะคะเอ้ยเชื่อมใจหรอเอ้ยอะไรเนี่ยมึงพูดอะไรของมึงโอเค ต่อไปยามาตอยนะคะยามาตูมนะคะการเคลือบผิวค่ะเคลือบจนเขียวแล้วเนี่ยค่ะเออต่อไปนะคะสร้างอันนี้เลยสะพานเส้นนะคะแล้วก็ลวดกันรถตกน้ำนะคะเออใส่หมวกกันน็อกกันหน่อยค่ะท่านเดี๋ยวก่อนนะพี่ทำไมพี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกตั้งนานแล้วล่ะคะเพิ่งจะมาใส่เออเปิดสะพานทำการเป็นเรียบร้อยทำไมรู้สึกทั้งเมืองเหมือนมีฉันอยู่คนเดียวเลยคะเนี่ยแล้วทุกคนเราจะมาถ่ายภาพสามหนุ่มสุดหล่อนะคะแต่ว่าหน้าตาไอ้นี่มันกวนตีนมากเลยค่ะ <laughs> อะไรกันเนี่ยโอเคอุ้ยทำหน้าดีๆนะครับเพราะว่าคุณหล่อมากเลยอ่ะต่อไปนะคะอะไรอ่าเปลี่ยนตำแหน่งก่อนนะคะโอเคมาเอามือล้วงกระเป๋าทำไมคะมันเสียบุคลิกบุคใจโอเคอ๋ออ๋อถือไม้เหรออ๋อล้วงจับไม้ <laughs> เอ้ยล้วงจับไม้เออไม้จริงๆค่ะเออพูดอะไรอ่ะ ต่อไปนะคะเอาทำอะไรล่ะอ่าเปลี่ยนชุดก่อนเป็นสีขาวนะคะเออธีมเขา feel สีขาวสีชมพูเออมาใส่ชุดสีดำได้ยังไงกันนะโอเคทำหน้าทำตาเอาพี่พูดเลยค่ะทำให้พี่คนนี้พี่เขาพูดนะคะพูดมากๆหน่อยค่ะเออเออเท้าเนี่ยอย่ากระดิกนะคะมันเหมือนห่างหมาค่ะเออ feel นั้นเลยต่อไปอ่าผูกเชือกพูดถูกเชือกรองเท้าเออลิ้นพันกันเลยค่ะ เผือกผูกเชือกรองเท้านะคะโอเคต่อไปอะไรกัน ยังไง ยังไงอีกล่ะคะยังเหลืออะไรกล้าเออ feel เออแป๊บหนึ่งนะคะภาพข้างหลังโอเคภาพข้างหลังนะคะอันสุดท้ายอะไรล่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะเออเท่านี้คุณก็สามารถแต่งตัวเรียบร้อยได้แล้วนะคะมันเหลือกระดุมอยู่อันหนึ่งอ่ะของคนข้างขวานะคะเออพี่ก็จิ้มดูต้องนานไม่รู้เมื่อไหร่จะผ่านเออผ่านสักทีนะคะเอาล่ะตัวเองวันนี้เราจะไปถ่ายรูปที่คาเฟ่กันนะคะช่วยแต่งตัวธีมขาวๆนะคะให้ฉันหน่อยนะคะได้เลยโอเคใส่อันนี้นะคะซึบใส่คลุมหัวไปเลยช่วงนี้อากาศมันร้อนไงเดี๋ยวสมองเราละลายนะคะทุกวันนี้สมองก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วมีน้อยนิดก่อนที่มันจะละลายใส่นี่เลยค่ะสีขาวนะคะเออเมียเราบอกให้แต่งตัวชุดธีมขาวใช่ไหมนี่เลยค่ะก็ธีมขาวไปให้หมดนี่เลยมันขาวเกินไปเป้าคะตัวเองอย่าเรื่องมากสิตัวเองบีบมาแบบนี้ไม่ใช่หรอเอากระเป๋าหลอกกระเป๋านี้แล้วกันนะคะนี่เลยสบายๆนะคะไม่ต้องคาดให้มันปวดเอวปวดอะไรนะครับต่อไปนะคะอะไรอะไรเอ่อแป๊บหนึ่งรองเท้าสีขาวแล้วกันนะคะนี่เลยขาวให้หมดขาวปุดปุดพองนี้เลยโอ้โหหัวโล้นด้วย <laughs> สะท้อนแสงก็เลยทีเดียวเจียวโอ้อ้าวไม่ผ่านหรอกอะไรวะโอเคเอาใหม่นะคะไม่ผ่านเราเอาใหม่เอาเจิบอ่าอันนี้ใหม่นะคะโอเค ต่อไปเสื้อสีขาวค่ะเออแต่นั้นเราต้องถอดอันนี้ออกใช่ไหมโอเคถอดถอดหมวกก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเลือกรองเท้าสีขาวนี้เลยรอบนี้ผ่านแน่นอนค่ะมาโอ้ my god เลยสะท้อนแสงสุดๆแสบตามากเลยค่ะหัวของพี่เนี่ยโอ้สะท้อนแสงสุดๆนึกว่ามีพระอาทิตย์ดวงที่สองโอ้ตายแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะแต่งงานกันแบบว่ามีก้างขวางคอสุดๆนะคะมาทำอะไรกันเนี่ยก็ให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่กันสองต่อสองนะคะโอเคจิ้มหัวใจให้แตกก่อนนะคะสารแนดมากกันเลยนี่ค่ะแป๊บหนึ่งเออผู้ชายกินมัมมี่หรอโดนโดนบังคับให้กินมัมมี่ตายแล้วอ่ะทุบอะไรดีอ่ะทุบปูนให้ก่อนปึ๊บปึ๊บโอ้มีคนมาแอบดูอยู่ใต้ดินสามคนเป็นคนกันยังไงอยู่วันนี้เออนี่ก่อนตัดเช็ดชู่ก่อนไม่ได้หรอแป๊บหนึ่งเอานี้ใส่นะครับเออแฟนเราจะได้กินให้หมดนะคะเพิ่มความเผ็ดหน่อยจะได้ไม่กระเลี่ยนอ่าต่อไปกรรไกรตัดเช็ดชู่ก่อนปึ๊บโอ้โหเช็ดชู่น่าจะเบาไหมพี่ทำไมพี่ไม่แบบปล่อยพลังทำให้เช็ดชู่ขาดไปเลยล่ะโอ้นี่ค่ะปึ๊บอ่าเรียบร้อยไปค่ะชิวๆนะคะก้างขวางคอสดๆอีพวกนี้ทำไรเอ้ยเอาหัวไปมุดใต้เตียงเพื่ออะไรฮะเอ้ยหมาด้วยโอ้โหหมาอย่างสารแน่เลยอ่ะเอ้ย ไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมแบบนี้อ่ะมีเด็กด้วยเหรอโอ้เด็กอยู่ข้างหลังนะคะ ออกไปค่ะ ในห้องน้ำอืมมีพี่สุดหล่ออีกแล้วพี่สุดหล่อเขาเข้าห้องน้ำทั้งวันเลยนะคะเขาขี้แตกขี้แตนอ่ามีผู้หญิงแอบอยู่ตรงช่องแอร์นะคะใช่ช่องแอร์เปล่าวะไม่รู้ ต่อไปหมดยังอาตรงผ้าม่านอีกหนึ่งนะคะ ตรงไหนอีกล่ะ ตรงนี้โอ้ my god อยู่ตรงนี้สี่คน มาทำอะไรกันคะขอถามหน่อย โอ้ย ตายแล้วฉันได้ยินมาว่า ผู้จัดการเขากำลังจะซ้ำฉัน ฉันจะต้องแต่งตัวให้มิดชิดแล้วเสลอที่สุดนะคะ ไม่ได้แล้ว ฉันมีแฟนแล้วว่าฉันใส่ไอ้โม่งคุมนะคะ คุมหน้าไปเลย นี่ค่ะ ใส่ชุดนี้ อย่าใส่ชุดเซ็กซี่เด็ดขาดนะคะ ใส่ชุดให้มันเรียบร้อยหน่อย เรียบร้อยเออนี่ไง ถึงจะร้อนฉันก็ทนนะคะเขาบอกว่าเสื้อตัวนี้ใส่แล้วร้อนเวอร์ๆฉันก็ทนค่ะ ฉันยอมตาย ดีกว่าไปเป็นเมียมันนะคะ หน้าตาก็ไม่หล่อรวยก็ไม่รวย ใส่กางเกงอันนี้ค่ะ กางเกงธรรมดาพื้นๆนะคะลายสก๊อตอูแวะอูแวะเลย ต่อไปนะคะอะไรเออแป๊บหนึ่งอ่าหนังสืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ ใส่ไปรองเท้าธรรมดานี่แหละ ใส่ขนาดนี้มาชอบฉันก็ไม่รู้จะว่าไงทำไมคะทำไมคะฉันรู้นะคะอย่ามาโมโหนะคะ ฉันรู้ว่าคุณจะซ้ำฉันนะคะ อย่ามานะคะไอ้เฒ่าหัวงูฉันลาออกค่ะฉันลาออก